นั่งทำงานชิลๆสบายๆด้วยพัดลมไร้สายแบบนี้มีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องเสียบสายลมเย็นมากครับแล้วเย็นทั่วทั้งร่างกายเราได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมยื่นออกห่างนี้ก็ได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เอาไปวางบนโต๊ะทำงานหรือจะไปแขวนฝาผนังก็ได้ครับเพราะว่าเขามีตัวเกาะตัวเกี่ยวให้นะครับเราก็ไปแขวนได้เลยปรับมุมก้มมุมเงยแบบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของเขาเนี่ยสามารถปรับความแรงได้นะครับห้าระดับนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆครับเราแค่กดหนึ่งทีครับเขาจะเปิดเบอร์หนึ่งพร้อมกับโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เห็นครับว่าตอนนี้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแล้วเราก็กดไปเรื่อยๆครับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าแบบนี้ครับนี่คือข้อดีของพัดลมพกพาตั้งโต๊ะครับใช้งานง่ายครับแล้วก็ถ้าเราเปิดเบอร์เบาๆเนี่ยใช้ได้ยาวถึงสี่ชั่วโมงครึ่งแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเราสามารถเอา power bank ของเราเนี่ยมันเป็นพอร์ต Type C นะครับเสียบที่ Type C ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยยาวได้เลยท่านผู้ชมสนใจพัดลมตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลังจัดโปรส่วนลดพิเศษให้พวกเราทุกคนอยู่ใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่นะครับถ้ามองไม่เห็นตะกร้ากดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณหนึ่งจะแนบลิงก์ร้านค้าเอาไว้ให้ครับพร้อมกับโปรส่วนลดพิเศษให้กับ เอฟ ซี คุณหนึ่งทุกๆท่านเลยครับนี่อีกหนึ่งช่องทางนะครับในช่องสามเสียงสอนดีที่พวกเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันในการจัดซื้อของดีของแท้ที่คุณหนึ่งมาแนะนำพิเศษตัวนี้รับประกันให้หนึ่งปีเต็มเป็นสินค้าที่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเราจัดไปได้นะครับเย็นๆสบายๆแบบนี้เลยครับแบบไม่ต้องเสียบสายหรือจะเสียบสายก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเพราะมันมีแบตเตอรี่ในตัวจัดไปครับ